ช่อง สาม ร่วมกับ Search และเครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์ เสนอรายการ Star Sport
สวัสดีค่ะ ลูกตาลไฟส์มิสค่ะ วันนี้เราจะมาออกกำลังกายมวยไทยท่าไหน เชิญไปพบกับคุณโต้งกันเลยค่ะ
สำหรับวันนี้เป็นการออกกำลังกายมวยไทย ในท่า ศอกตัดลุกและรับนะครับ เริ่มจากนะครับ ยืนเท้านำเท้าตามนะครับ เซตหมัดนะครับ แล้วก็ตัดพับข้อศอกลงนะครับ เดินด้านหน้าพับข้อศอกลงนะครับ เดินด้านหน้าพับศอกลง รับนะครับ ถอยนะครับ ศอกพับลงด้านหน้านะครับ ตัดลงด้านหน้านะครับ
ไม่ต้องกลัวจะมัวแต่คิดทำไม เดี๋ยวใครเข้ามาก่อน แล้วเธอจะทำไงถามจริงกลัวอะไร มันแมนหน่อยไหมเธอ Check in กดเลยกด
ควรเว้นช่วงห่างระหว่างการออกกำลังกายและการนอนเป็นเวลาประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ เนื่องจากร่างกายมีการตื่นจากฮอร์โมนที่หลั่งออกมาในขณะออกกำลังกายค่ะ เมื่อเราออกกำลังกายแล้วควรจะหาเครื่องดื่มที่มีเกลือแร่ดื่มนะคะ เพื่อที่จะควบคุมการหดรัดตัวของกล้ามเนื้อค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านใดสนใจกีฬาประเภทไหน สามารถแนะนำเราได้ตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ และตอนต่อไปจะเป็นมวยไทยท่าอะไร เชิญชมกันได้นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายคลายเครียดกันนะคะ สวัสดีค่ะ
นิดนึงนานิดนึงนา
เครื่องดื่มเกลือแร่สปอนเซอร์
แน่ใจว่าถูกตัวก็พุ่งชนไม่ต้องกลัว